ญาติไทยญาติมันตามที่จดไว้เขียนัที่ติดตัวของการ
สวัสดีคร บ น้านาย ชาแนล
แล้วรายกายกน้อมตั้งจิตอธิษฐานกุศลบุญตานีรอดเป็นตู้ผู้
นะครับวันนี้ ม งานสลากพัด
วันนี้แล้วหนอ
ที่พระธาตุดอยกู่แก้วจอมคำนะครับ
ได้นิมนต์พระสงฆ์มาป่าปอดมือรับหมายบุญตาหยาดน้ำไปถึงญาติไทยญาติมัน
ในขณะนี้ศรัทธาที่อยู่แดนไกลนะครับไม่ว่าจะเป็น
ตามที่จดไว้เขียนที่ติดตัวของตาเนาะ
พี่น้องชาวห้วยประกูด
มาตอนนี้มาแล้วครับต้นโพธิกตาพร้อมด้วยต้นลงทาน
นะครับ พี่น้องชาวแม่สะตอบ ใต้ก็กำลังเดินทางหรือ
ลงทานก็มาเตือน
พี่น้อง
ใจเย็นบ่ต้องฟ้องบ่ต้องฟ้อง
ทางที่ไกลๆที่ผม
จัดแจงแต่งงานให้เรียบร้อย
อาจจะไม่ได้เอื้อนเอ่ยก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ
แต่บ่ต้องกลัววันนี้บุญก็ได้ใช่ก็เป็น
และในขณะนี้
ไม่เข้าก็เป็นวัดเนอะ
พี่น้อง
แต่กำลังเข้ามาเนาะเดี๋ยวพอจะดีก่อน
ก็วันนี้ก็มีโรงทานด้วยนะครับผม มาจากศรัทธา หมู่บ้านนาห้องหนองแยงนะครับ เดี๋ยวผมจะ
นายกมาเดินนะต้นพระธาตุดอยกูจอมเพื่อ
พาชมโรงทานเนาะ
จะยกลงจากพระธาตุ
วันนี้พาชมโรงทานนะครับ
ของพระเรา
<coughs>
ดอยกูของเราก็จะมีทั้ง เป็นมาเนาะ เพิ่มเติมแต่งแล้วก็จะมี
สวัสดีครับแม่ใบวันนี้แม่ใบมาทำโรงทานใช่ไหมครับ
แหม ของเรา
วันนี้ทำโรงทานเกี่ยวกับอะไรครับ
มีอย่างหลายอย่างแล้วกัน
ขนมอะไรครับผม
ที่ยังขาดแคลนอยู่ก็ต้อง
ขนมอะไรขนมกล้วยใช่ไหม
สร้างอย่าง
อ๋อแล้ว
เอกสารที่จะได้ไป
แล้วมีน้ำด้วย
สร้างกันในวันนี้
อ๋อ
ขอเจ๊ขอเจ๊หรือแม่เจ๊
มันมี
น้ำหวานน้ำหวานนะ
ครับผมครับร่วมอนุโมทนาบุญนะแม่ใบนะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อันนี้ร้านที่หนึ่งนะครับ อันนี้ร้านที่สองแนะนำชื่อด้วยครับทำอะไรทำโรงทานอะไร
เดี๋ยวมันตั้งที่เดิมครับไม่ตัวว่า
โรงทานอะไรครับ
แล้ว
อ๋อก็ต้มมัดเนาะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับสาธุ
แล้วก็แผ่บุญกุศลไปหายัง
นะครับ น้านาย ชาแนลนะครับวันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ
เจ้ากรรมและในเวร การเผาผลาญพ่อแม่ก็ดีก็ตลอดถึง
วันนี้ ร้านที่สามนี่เป็น ชื่ออะไรจ๊ะ
ทั้งหลายก็ดีเนาะ
ชื่อ คนล่างเสี่ยงมากับจารุณี
ตามเทศนาที่ไป แม่เจอชื่อนี่แม่
รัตนา
จ้าวันนี้มาทำโรงทานเกี่ยวกับอะไรครับ
ตำส้ม
ตำส้มเนาะร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
สี่
อันนี้ร้านที่สามนะครับ
บุญ
พี่น้องชาวหมู่บ้านนาห้องนะครับผม
เตชะ 100 บาทเบญจมาศเท้า
ส่วนร้านที่สี่นี้ เป็นชื่ออะไรครับ
แล้วก็มามีโต๊ะประ
บัวชุม
บุญ
นามสกุล
บาทนางจรุน
ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเนาะ
นอน
ก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ในนวลงามคำ
ร้านที่สี่นะครับ
นิโคนะ200 บาท
ร้านที่สี่นี้ก็จะเป็น
100 บาท นาง
โรงทานร้านนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
100 บาทนางคำแดง
ขนมจีน
40 บาทนาง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ขยันฟัง
น้องข้าวปุ้นนะเกี่ยวกับขนมเส้นเนาะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผม
บาทพ่ออุ้ยหนังเลิศ
อันนี้
นี่เป็นผู้เจ้าเก่าเลยบอก เฮ้ยนะเลิกนี่นะ แต่ทุกเจ้าได้กี่ปี
อันนี้ร้านที่หก โรงทานร้านที่หกชื่ออะไรครับ
หน้าตาเป็นดีนะ
ฮะ
แม่ยังจ้าแม่
เบญจวรรณนี่เรืองโรจน์
เบญจวรรณเบญจวรรณ
อยู่วัด
เบญจวรรณ
รุ่งเรืองโรจน์เนาะ
เรืองโรจน์
คอยหาแล้ว
ฤทธิ์เรืองโรจน์ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกเจ้าได้แค่ปี
เกี่ยวอะไรครับโรงทานวันนี้
อายุ
ขนม
100 ก็ปอ
ขนม ครับ
พ่อโอ้ยนะเลิกคุณอ
ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะสาธุ
100 บาทอยู่บ้านไหนห้องนี่นะ
ดีใจนะครับ
อยู่บริเวณตรงตลาดเลิก
ถ้ายังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนานายชาแนลด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็นายพ่อวัดใจ 100 บาท 50 บาทนางดวงแก้ว
นะครับผม
กาญจนคำโห
แต่ทามาเยอะอยู่ครับ
กโหบาท100 บาท
อันนี้
แม่คำป้อตุ้ม
เดี๋ยว พามาดูโรงทานแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูต้นสลักพัด
ปานา ตุ้มปานาเนาะ 100 บาทนางเกียรติคำเบิกบาน
ของผมหมายเลขอะไรเนาะ
100 บาทนายอนันตยา 100 บาทนายคำมูลเจริญใจ
อ๋อของนานายชาแนล เลข
100 บาทนาง
35 นะครับอันนี้เลข 35
บัวผันตะนะโหด100 บาทนายจันแก้วแก้วอินศรี100 บาทนายคำสาย
ศรัทธาเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ
โล รัก 200 บาทด้วยกันเนาะ
หากท่านใดที่เราไม่ได้เอื้อนเอ่ยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
เทวเทวดาเนอเม็ดมุกนี้พอจะไปง่ายกว่านี้
เนื่องจากว่า
ง่ายกว่านี้เลยค่ะจะนีกันหมดไปเลยนะ
เขาประกาศไปกันหลายคนเนาะ
แม่ห้องก็ห้องมาเลยแม่ โอ้เทศบาลอบตมันจ่ายเงินเดือนแล้วกันวันนี้วันที่อย่างละ วันที่แสนกว่าปอกก็ทำบุญเนาะไปทางแม่
ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่ได้เงินเดือนตึงวันตึงวันเนี่ย